สวัสดีครับแฟนเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับกับเช้าวันที่2กุมภาพันธ์ครับ2566ครับต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่วง เทศกาลแห่งความรักนะครับเดือนแห่งความรัก นะครับพี่น้องนะฮะ ความรักนี่มันมีหลายอย่างนะครับ หลัก ความรักแบบคู่รักนะครับแบบแฟนรักแบบเพื่อนรักที่ทำงานนะฮะ สัญลักษณ์ของความรักก็คือดอกกุหลาบนะฮะ ก็สิขายดิบขายดี ครับเช้านี้ที่ขอนแก่นนะครับเตยล่า หมอลำกำลังสิลงห่านส่วนผมลงมาก่อน นะครับ อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดตอนนี้17องศานะฮะ โบต้องใส่เสื้อกันหนาวยากเลยคัน17องศา นะครับเย็นนี้ที่หนองคายประกาศด่วนครับประกาศด่วน คืนนี้อยู่หนองคายมีแอนอรดีน้ำเด้อ ครับคืนนี้ที่หนองคายมีแอนอรดีด้วยนะครับ ไปครับวงหมอลำใจเกินร้อยครับ เดี๋ยวสิพาไปหาแม่ลัด ยางลงมาเรื่อยๆล่ะครับ ลงมาแล้วครับ มื้อนี้บ่หนาวบ่ได้ใส่เสื้อกันหนาว ลำสอดแกงตะเว้นขึ้น จะไปวันนี้เหรอไปกี่วัน เอาจังไหนวางสั่น
เขาเจ้าว่าเริ่มออดิชั่นบ่ายโมงของวันที่3ก็เลยว่าคันวันที่3กลับมาทันก็สิไป
อ๋อ ครับเดี๋ยวพ่อโทรคุย ไปขอให้โชคดี ถ้าเฮ็ดดีอยู่แล้วมันก็สิได้ รับสิ่งดีๆอยู่แล้วหนูต้องตั้งใจแล้วก็ยึดมั่นว่าหนูเป็นนักร้องหนูเป็นหมอลำเขาก็ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพกับหน้าที่ของตัวเองทำให้มันดีที่สุดมีโอกาสเฮ็ดหยังแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันดีที่สุดอย่าวอกแวกเราเป็นเด็กแต่ว่า คำว่าเด็กในที่นี้ มันเป็นการ บางเทื่อคือ ถ้าเอาเข้ามาเขาเป็นเด็ก มาใส่กับเฮาเนี่ยมันจะทำให้เราไม่โตมันสิเฮ็ดให้เฮาใหญ่บ่เป็น นะครับเราอายุแค่นี้แต่เราต้องมีวุฒิภาวะเฮาก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เฮาก็ต้อง แยกแยะให้มันออก อันไหนคือมันสิ่งที่เฮาควรจะทำหรือบ่ทำ นะครับนี่แหละก็ได้โอกาสแล้วก็ต้องทำให้มันดีที่สุด ขออวยพรให้สำเร็จนะครับ ครับน้องปายเพิ่นสิไป ทดสอบเสียงอยู่แกรมมี่ไปตึกแกรมมี่บอกขึ้นไปไส ไปตึกแกรมมี่บอกขึ้นไปไสอ๋อไปตึกแกรมมี่นะครับ